ย
อาจารย์เข้าหัวเลยโทษเปียง
มันเข้าบ่ได้
อาจารย์ก็โทษเอาตัวที่ได้เข่าแม่อันมันได้มันไว้ไว้กับเป้าเฮ็ดเปียง
ลูกพี่โทษ ลูกพี่สามแดดบ่ออกเลย
เดี๋ยวสองกิ่งมาครบ
ตะกบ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 ไปบอกทางเทิงก่อน
อาจารย์เบิ้งให้เขาแน่ อาจารย์กบเบิ้งให้อาจารย์โขแน่
เออไปบังเทิงก่อนขึ้นบ่รถแล้วก็โทษเองก็เฮ็ดเป็นอยู่นี่
เออ
โทษข่อยฮู้อยู่โทษนี่
กันนอดกระเจียว
บ่ยากโทษแต่ฮู้
สั้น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 
โทษพ่อฮู้แน่อยู่ติ
อืมจะแม่ยายหน้าหูโทษข่อยหูตัดเด้อ
บางกอกห่างหายไปหลายวันนะคะ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
เอาบ่เนี่ยเอาสักนิด
อืม
มานอกพื้นที่ค่ะ ก็เลยไม่สะดวก กับไลฟ์สดนะคะ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ
ฟ้า เบิ่งได้
เอาลงอีก
ขอจะโทษ
จ้างเดียวเฮาหมู่
เอากิ่งน้อยตัดกิ่งน้อยมันถือกันน่ะ
เฮาต้องฮู้จักความโทษ
ต่างๆกันน่ะ
บอกยายขอ
เอา
อันที่ตัดแล้วไปได้บ่ยาทางเทิง
มันคือดังหน่อยเดียว
อันที่เฮาตัดได้ไปได้บ่
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าไม้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสาวๆค่ะ สาวๆบางกอกนะคะ
บางกอก
ทีมงานจากกรุงเทพเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอฟซีค่ะ
สาวๆสวัสดีเอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงจ้อยเลยค่ะ แต่เช้าถ้าสายหน่อยก็จะแอกแรกค่ะ
ตาย
<laughs>
เดี๋ยวตัดหัวใหญ่ออกแล้วขาม
ครับ
ตัดหัวใหญ่แล้วมาตัดหัวนี่
ฟังคักๆก่อนเด้อ
เออ แล้วก็ตัดหัวพุ่น
ฟังคักๆเด้อก่อนตอบเด้อติเพราะว่าอันหยังติ
ว่าหยัง ว่าหยังก็
บ่บ่ได้ว่าหยัง
ไอ้โซ่โซ่นะก็ไม่ถอดออกไม่ได้
กล้องกล้องกล้องอย่ามาว่าน้ำหมู่เฮา
ไม่หนอ
นี่นะ
มันไอ้นี่บล็อกผมมันเข้าไม่ได้
ไปหนังเอามาพอ
เอ๊ะ
ไปธรรมดานี่
นี่บล็อกตัวนั้นมันเข้าไม่ได้
ผู้ใดก็ได้เปิดเบิ่งในมันว่ามันชัดบ่
เงา
ชัดชัด
ชัดเหรอ
นี่ นี่มี
บัดสิชัดสิมาชัดมือสุดท้ายเนาะ
บ่แม่นมือสุดท้าย
ไม่ได้
อื่นอีก
เอาบ่
พรุ่งนี้ก็มีนะจ๊ะ
มือสุดท้ายได้มือที่สี่คุณได้มือสุดท้าย
เออ
อืม
พรุ่งนี้ก็ทำงานนะคะ
ไปเบิ่งจิ้มยังอยู่ว่างโต
ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ
อืมอย่าอย่าใส่โซเฟอร์หลายเด้อขับรถเด่น
มาสิพาไปเที่ยวอยู่
หัวหน้าผู้รับเหมา
ไปมรณาอยู่เด้อ ลูกพี่จะพาไปเที่ยวรถไฟอยู่
ชัดเจนครับ ขอบคุณค่ะ เอาคือว่าล่อเลื่อยเครื่องไงโขเจ้าอย่าไปตัดถหัวใหญ่นั่น บ่ล่อเลื่อยเครื่องบ่
ผู้ซ่าเล็กน้อยมื้อนี่
แต่บกขาดมันหนีบ
มันมันไม่บกมันมันแห้ง
แห้งไม่แห้ง
ไปทายทางคุณ
แห้งครับบกขาด
เลื่อยมือเฮาบ่เอาบ่อยู่ดอก
ฮะ ทายทางคุณบ่ได้บ่
มาอย่าง
ได้เลย นะ ต้องตัดเจ้านะ
บ่
ไปจังไหน
นี่แค่ในห่มในแดดมัน โทรศัพท์ข่อยมันบ่มักแดดมันร้อนมัน
มันบ่มักเนี่ย
คุณทวินสอบถามอาจารย์กบหน่อยครับ ตะโกเสียบยอดกี่วันถึงจะแกะถุง
ดูที่
ที่ครอบออกครับ
บอกใกล้
ดูที่สภาพต้นไม้นะครับ
อืม บอกใกล้แล้วบ่ได้ยิน
ถ้าไม้เปลี่ยนดินใหม่รากเรือนดีก็ไม่นานนะครับ ประมาณยี่สิบวัน แต่ถ้าไม้ไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้อันนี้ก็มันจะติดยากนิดนึงนะ ถ้ารากมันแน่น
ยากเกินไปนะ
จักเขาได้เอา
เดี๋ยวมันจะมีคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูอยู่นะครับ
คุณยังไงซื้อยังไง
รอ
ข้างล่าง
จัก
อ๋ออาจารย์จักรวสันวา
จักว่าซั่น
จักว่าจัก
ลดลงมาอีกพะยะโค
สวัสดีครับทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ
อีก
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ยี่สิบห้าท่านนะคะ
กิ่งหลังบอกเออกิ่งหลังไว้ก็ได้
สวัสดีเช่นกันค่ะ
ตัดขึ้นตัวตรง ระบบเนี่ย
ตัวน้อยทดสันลงมา เออแถวนั่นแหละแถวมือแถวเรื่อยเจ้า
นี่ดิ
คุณทวิน ขอบคุณครับอาจารย์
ตัวล่าง
ค่ะยินดีนะคะ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้นะคะ อาจารย์กบยินดีตอบค่ะ
เช้า
เรื่องนี้ได้นี่พอนี่เงียบขึ้นนี่เลย
ต้นนี้เป็นต้นกระบกนะคะ กระบอกใหญ่พอสมควรค่ะ
บ้านเฮาเขาบ่ได้เอิ้นกระบกเลยนี่
ลงพื้นนะคะ
ตัวนี้ยัง
เอาเจ้าพิมพ์มากระบอกข่อยกับกระบอกน้ำเจ้า
เขาเอิ้นบักบก
บักบกโอ้ยมันไม่สุภาพบักบก
เขาเอิ้นบักบก
ต้นบก
กระบกกระบกแล้วพิมพ์ว่ากระบก
เออบ้านเฮาก็เลยว่ามันไม่สุภาพ บักบก
สวัสดี เอฟ ซี สิบเจ็ด ท่านนะคะ
เพิ่นมีต่อติ
ต่อเบิดหลายแล้ว
ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นกระเสียวนะคะทด
ไล่ต่อตินะแต่ว่าไล่ไล่
ต้องเข่าลวดบ่นี่ ที่เหลือบ่เข่าติ
ต้นนี้โถออกเลย
ฮะ
เขาน้อยๆทดเออทดไปเลยทดไปเลยทดเลยบ่ต้องเขาไม่ต้องเข้า
ทด ทดเลยทดอย่างเดียวมื้อนี้ เพราะว่าทีมงานของเขาทด
กระเสียวค่ะ
ทดอย่างเดียว
จบ
มากับบอกต่อ มึงฟังว่าอะไรใส่เรือจะมาจะเขาเจ้าน่ะ เรื่อยนะ สงสัยรถติดละมั้ง
มาที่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 นี่
อุ้ย ท้อนแสงมองไม่ค่อยเห็นเนาะแดดออกแล้ว เห็นไหมคะ เอฟ ซี ต้นมะขามที่ตัดเมื่อวานนะคะ แล้วก็จะมี ตะโกค่ะ ต้นนี้เป็นต้นตะโกนะคะ คุณทวินสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นโพนะคะ ต้นโพ ล้วนแล้วจะอยู่ จะลงพื้นนะคะ ไม้ลงพื้นค่ะ เป็นไม้ที่ลงพื้นแล้ว ไม้ใหญ่นะคะ ส่วนมากจะเป็นไม้ใหญ่ที่ลงพื้น นี่ค่ะ รากนะคะ ต้นโพ พาไปดูมะขามนะคะ มะขามเอ็น นี่ค่ะ มะขามนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นมะขาม คุณทวินอย่างนี้ดูได้ทั้งวันเลยครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ จะเป็นต้นมะขามนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น สะเดานะคะ ต้นนี้สะเดาค่ะ เห็นไหมเอ่ย ถอนแสงนิดนึงนะคะ ต้นสะเดาค่ะ ต้นนี้ ต้นสะเดานะคะ โอ้ยโทนแสง ค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นมะขามนะคะสองต้นเลยสองต้นฝั่งนู้น เป็นมะขามนะคะมองเห็นไหมเอ่ยใกล้หน่อยนึงนะคะ โทนแสง ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นมะขามเช่นกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอ ทีมงานกำลังตัดฝั่งนู้นอยู่เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ค่ะต้นนี้ก็จะเป็น ตะโกนะคะ นี่ค่ะตะโกค่ะ เห็นไหมเอ่ย ค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นสะเดานะคะ ดูชมสวนไปเรื่อยๆนะคะสวนเมืองกาญค่ะ สวนอาริยะเมืองกาญนะคะบอนไซเช่นกันค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้ลงพื้นนะคะเป็นไม้ใหญ่ ที่ลงพื้นนะคะ ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นมะขามอีกต้นนะคะ ต้นมะขามค่ะ แสงอยู่ไหนนะ อลังการทุกต้นเลยนะครับค่ะขอบคุณค่ะ จะเป็นไม้ลงพื้นจะเป็นส่วนมากจะเป็นไม้ใหญ่นะคะ ที่ลงพื้นไว้นะคะ ต้นมะขามค่ะ ตัดไว้แล้วนะคะ จะเป็นช่วง ล้างนะคะล้างต้นล้างทด ตัดทดนะคะ ตัดทดไม้ใหญ่ ค่ะต้นนี้ก็จะเป็น ว่าค่ะต้นนี้น่าจะเป็นว่านะคะว่าขี้มด คุณสอเมืองเกิน ยกนิ้วให้เลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต้นว่านะคะ จะเป็นต้นว่านะคะ ต้นว่าเอ็นนะคะ ต้นต่อไปค่ะ มะขามนะคะ รอทดเช่นกันค่ะ เลาะไว้ เหลือกิ่งที่ต้องการไว้นะคะ ต้นนี้ก็ต้นไทรนะคะไทร ไทรเอามาจากกรุงเทพค่ะไทรต้นใหญ่ลงพื้นไว้นะคะ สวนอยู่ตรงไหนครับ สวนอยู่ อำเภอไทรโยคนะคะ อำเภอไทรโยค ไร่อาริยะนะคะ เป็นสวนบางกอกของท่านนายกอีกที่หนึ่ง เป็นไร่เมืองกาญ ก็มาดูมะขามนะคะ ต้นนี้เป็นมะขามค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นมะขามนะคะ มะขามเอ็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะขามเช่นกันค่ะ ดูฝั่งนี้นะคะ ต้นโพค่ะเนี่ยต้นนี้ต้นเป็นต้นโพนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลัง จะเป็นด้านหน้านะคะ ฝั่งนี้ ค่ะ ต้นโพค่ะ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นมะขามนะคะ มะขามเอ็นค่ะ นี่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ยี่สิบหก ท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นว่านะคะ ต้นว่า นี่ค่ะ ต้นว่า ว่าขี้มดค่ะ เป็นไม้ทดหมดเลย ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าลวดนะคะ ทดไว้อยู่ รอแต่อีกรอบจะได้มาเข้าลวดนะคะ ต้นว่าค่ะ ค่ะ มองเห็นไกลๆนู่นก็ว่าเช่นกันนะคะ ข้างโขดหินก็จะเป็นว่าเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระบกนะคะ น่าจะกระบกนะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้านะคะ หน้าไม้ กระบกนะคะ ถัดไปก็จะเป็นตะโกนะคะ ตะโกคู่กันค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม้ใหญ่ ปลูกสลับโขดหินค่ะ
เร็วๆอาจารย์เอิ้นแล้ว ตัดแล้วเร็ว
ใจเย็นๆ ตากล้องเหลี่ยมตาแน่ๆบ่เห็นเดี๋ยวนี้
ทอนแสงทอนแสง
ทอนแสง
ยายเอ้ยต้นกระโดนค่ะ มาต่อนะคะต้นกระโดน
ต้นกระดอน ต้นกระดอน
ต้น กระโดนเหรอคะ
ต้นกระดอน
เราจะมาทำต้นกระดอนต่อนะคะ ทีมงานกำลังทำนะต้นกระดอนนะคะ วันนี้ทีมงานหาทางขึ้นไม่ได้ทีมต้นกระดอน
ต้นกระดอน
มีทุกชนิดเลยนะเพิ่งรู้ว่าไม้สามารถทำบอนไซได้เกือบทุก
นี่แน่เปิดวิดีโอเดี๋ยวนี้
อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของบ้านเราค่ะ ทำได้หมดนะคะบอนไซ
เดี๋ยวก่อนนะจะไม่ถูก
ก้าวขึ้นไป
ไม้อะไรก็ทำได้ค่ะ ขอให้เลี้ยงได้นะคะ ทำได้ทุกต้นค่ะ
ก้าวขึ้นไป
นี่ค่ะ
นี่เหรอ
เออ เล็มทางหัวออกก่อน
ไปไม่ได้เลย
วันนี้ออนาปีนเองเลยนะคะ
โอ้น่าอีหละกลัว ผู้ช่วยด้วยนี่
สวัสดี เอฟ ซี ยี่สิบเจ็ดท่านค่ะ อันอันทางฝุ่นเขาบ่มาพี่บ่เฮ้ยจังได
เขาให้เจ้าไปพุ่น
ให้เฮาไปติ
เออ ไป
ไปหาอาจารย์เหรอ
ไปหาอาจารย์
ไปหาอาจารย์กบกันเนาะ
อาจารย์ครบอนุโลดเจ้
ฝั่งนู้นก็จะเป็นบอนไซในกระถางนะคะพอดีปีนขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวมองไกลๆแล้วกัน นี่ค่ะเห็นไหมคะ เอฟ ซี ฝั่งนู้นจะเป็นบอนไซนะคะบอนไซ ยังไม่ได้ทดยังไม่ได้เข้าลวดนะคะเป็นบอนไซเลี้ยงอยู่นะคะ ค่ะเป็นบอนไซในกระถางฝั่งโน้นนะคะ มีแต่ไทยบ้านเฮาเนาะค่ะ ส่วนมากมีแต่ มาทางบ้านเราทั้งนั้นเลยค่ะทีมงาน เป็นส่วนใหญ่ค่ะ สาวน้อยสาวใหญ่ทำได้เหมือน อาจารย์ชายค่ะแต่ไม่เก่งเท่าอาจารย์ชายนะคะ เชิญค่ะอาจารย์กบอ่ะปวดแขน
ก็ไผบอกให้ย่างน่ะ
ห่วยก็พาไปเบิ้ง
ท่านที่เข้ามาแล้วช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่านะครับ
ชัดอยู่คนว่า
หัวใหญ่ไม่แตกให้นะครับก็จะตัดทิ้ง
วางสายไฟปุ๊บ ครับมีไฟอยู่
ต้นนี้ก็จะเป็นมะเดื่อเหมือนกันนะคะต้นนี้ มะเดื่อเกาะหินเช่นกันค่ะ โอ้โห ไก่ต้นนี้ ดูลูกไก่นะคะ นี่ค่ะ ดกมาก ลูกไกรนะคะ แตกใบพร้อมลูกค่ะ เป็นไกรเกาะหินนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สิบห้าท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้มาเบิ่งไก่เลยจ้าจ้า
เดี๋ยวพวกแกมาพิจารณาห้องด้วย ว่าจะทำบอก
ดูภาพข้างบนนะครับ
เข้าห้องน้ำก็เด้อ ยังเฮ็ดยังไง
ตัดเก็บแผลนะครับหัวใหญ่มันไม่แตกให้ว่าจะตัดออกเนี่ย ถ้าตัดหัวใหญ่ออกจะเป็นยังไงครับเนี่ย จะสวยไหมนี่ นี่คือกิ่งเล็กมันนะครับ นี่คือหัวใหญ่ที่มันไม่แตกให้ เพราะว่าถ้าตัดหัวใหญ่ออกจะได้เห็นกิ่งข้างหลังชัดๆเลยนะครับ จะได้ เล่นกิ่งหลังได้นะครับ ตอนนี้คือกิ่งหน้า กิ่งใหญ่นี่มันบังอยู่ ทั้ง เยี่ยวสวยเลย
กันไปเยอะ
ไก่มันระเบิงโมโหเนาะ
ใกล้ไป
อืม ถ่ายใกล้แล้วมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเอาพ่อยโคไปยืนถ่ายข้างล่างนะ
ไปแบบนี้ล่ะ
เป็นธรรมชาติมาก ขอบคุณครับ
ท่านนายกมาตรวจงานแล้วครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง
สมาชิกใหม่
สวัสดีเซทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล